สาวพริตตี้ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะได้นำหลักฐานเข้าแจ้งความหลังมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นำภาพตนเองไปโพสต์ขายบริการนะคะสร้างความเสื่อมเสียและส่งผลกระทบกับงานค่ะ นางสาวธิดาไทยพาจันทร์หรือน้องอายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีพริตตี้สาวนำหลักฐานมาชี้แจงหลังพบมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อน้อยหนาพริตตี้ฟรีแลนซ์นำภาพของตนเองในอิริยาบถต่างๆไปโพสต์ขายบริการผ่านหน้า เฟซบุ๊ก น้องอายบอกว่าหลังทราบว่าตนเองถูกนำภาพไปใช้ในลักษณะดังกล่าวก็ได้เข้าไปพบปะพูดคุยและต่อว่าทาง เฟซบุ๊ก ของผู้ใช้รายนี้ปรากฏว่าตัวเองก็ถูกบล็อกเฟซจากนั้นก็ได้ลองให้เพื่อนหลอกเข้าไปสอบถามในลักษณะติดต่อขอซื้อบริการปรากฏว่าสามารถติดต่อกับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายนี้ได้ซึ่งการกระทำดังกล่าวพบว่ามีผู้ถูกหลอกมาแล้วหลายรายจึงได้นำหลักฐานเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นแล้วถึงสองครั้งแต่ก็ยังไม่สามารถติดตามผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ปลอมรายนี้ได้มาดำเนินคดีได้นะคะน้องอายยังบอกอีกว่าที่ผ่านมานะคะทำให้พ่อแม่ญาติพี่น้องรวมทั้งเพื่อนเข้าใจตนเองผิดคิดว่าเปิดขายบริการผ่านทาง เฟซบุ๊ก สร้างความเสื่อมเสียให้กับตนเองเป็นอย่างมากอีกทั้งยังส่งผลกระทบกับหน้าที่การงานอีกด้วย
ก็บางครั้งเวลาเจอหน้ากันก็อ่ะ รับงานรับงาน